จีลี มิดจีลีโอ้ยายเอาฝุ่นใส่ ตอน เอาคลิปลงก็บ่ได้ เลยตัดสินใจชาร์จแบต เดี๋ยวถ้าไงว่างแล้วก็เข้าไป ไหมคะหดเข่าส่วนนั้นส่วนนี้หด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 ไว้ เพราะว่ามันลมเนาะความชุ่มชื้นอ่ะมันก็ไม่มีมัน เปียกก่อนเด้อฝุ่นใส่ผักก่อน ใส่ผักแป้นก่อน เนาะคือพอได้คั่นส้มกินอยู่
หามีดห่างๆมาถิ่มไว้นำหมู่นั้น มีดน้อยมีด พริก บักหลายอย่าไปกิน
มีแต่ผู้ว่างๆบ่มาแย่งให้นี่ แม่บัวก็ว่างมาแม่บัวแย่งให้แน่ผู้ละ หน้าที่ เฮ็ด ให้ผู้เพิ่นอยากกินก็เอาให้ไปสู่เพิ่นกินเพิ่นอยากบ่แม่นว่า สิเฮ็ดแบบหลวงหลายนะผักหน่อไม้ต้มหน่อไม้ก็แล้วละละ มื้ออื่นจังสิเฮาใส่ ปุ๋ยใส่ฝุ่นไว้มื้ออื่นเฮาก็หดอย่างเดียวจั่งซี้
ขึ้นไป ขึ้นไปสูงไป
มีแต่ผู้ว่างๆบ่มาแย่งให้นี่ แม่บัวก็ว่างมาแม่บัวแย่งให้แน่ผู้ละ หน้าที่ เฮ็ดเอ้ยเฮ็ดเวียกตั้งกล้องไว้ก็น่ายายก็ได้ จักหน่อยก็สิไปเสียบแบตไว้ค่ะ คืนนี้เมื่อยแห้งไปให้อัน
หามีดห่างๆมาถิ่มไว้นำหมู่นั้น มีดน้อยมีด พริก บักหลายอย่าไปกิน
โอ้ยแบบนั้นมันต้องปลูกเป็นแถวเป็นข้างเนาะ โอ้ยคุณสวรรค์ก็เข้ามาบ่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก
ไปค่ะต้นบะเขือมันเป็นเพลี้ย ตายเลย
โอ้ยแบบนั้นมันต้องปลูกเป็นแถวเป็นข้างเนาะ โอ้ยคุณสวรรค์ก็เข้ามาบ่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก เพิ่นได้หาแนวมาปลูกอยู่ดอกมันมีแนวเบิ่งล่ะ ให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะเนาะเฮ็ดจั่งใดซะ มิดซีรี พักผ่อนนี่แล้วเนาะไผก็ได้ ฉันก็ไปหาเบิ่งไลฟ์สด พุ่นใส่ผักก่อนใส่ผักแป้น เวลาเรารดน้ำมันจั่งซุ่มอยู่โดนมันแฮ่งลมเนาะ สวนทางสวน แม่มาแปะพอได้อั่น กินใบมันแม่ใส่บาตรแล้วก็เฮ็ดใส่บาตรอยู่ดอกว่าใส่ น้องรวยๆพอได้เก็บกินแล้วค่ะคุณแม่เราก็กินบ่ได้ดอกถั่วพูนั่นแล้วแขวพอดี <coughs> หว่างบ่ายนั่นก็เอาได้บักขามมา โอ้ยแบบนั้นมันต้องปลูกเป็นแถวเป็นข้างเนาะ โอ้ยคุณสวรรค์กับเขามาบ่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกหมานหมานเอาโศกหมานเนาะค่ะยังมาแรงให้โศกหมานทุกคนนะคะเด้อโศกหมานโศกหมานจ้า
เลยเฮ็ดหยัง เลยเฮ็ดหยัง
แล้วไปจั่งซั้นไหมคะผู้เฒ่าเพิ่นแฮ่งมักเนาะ ก็เลยไปซื้อเอาดอกค่ะฝุ่นน่ะ กระสอบละ25 บาทเพิ่นกรอกให้ ก็ไป ผักหน่อไม้ต้มหน่อไม้ก็แล้วแล้วล่ะ มื้ออื่นจั่งสิเฮาใส่ ปุ๋ยใส่ฝุ่นไว้มื้ออื่นเฮาก็รดอย่างเดียวจั่งซี้ จ้ะ ชาร์จแบตเฮาก็เต็มหม้องใดนี่ยายก็ได้
รู้เลย
กินอยู่ค่ะมันอยากน้อยแล้วแต่ว่าก็มีดอกออกอยู่เด้อค่ะบางนี้ยายก็สิเอาฝุ่นใส่นี่ ตัวผู้ออกดอกอยู่ค่ะ ใส่แล้วแล้ว ใส่ต้นหอมต้นหยังไป โทรศัพท์
หูอยู่
มันตกแน่ ต้นผักหวานนำผักหวานเอามาอ้อยต้นเบี้ยน้อยๆพระอาจารย์เอกเพิ่นนั่น เพาะเม็ดมันไหมคะเพิ่นว่าอัน ยาย น้องรวยๆ พอได้เก็บกินแล้วค่ะ คุณแม่เราก็กินบ่ได้ดอกถั่วพูนั่น แล้วแข้วพอดี <coughs> หว่างบ่ายนั่นก็ได้บักขามมา
ไปเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ฮะ ไปเฮ็ดหยัง ไปกินฝุ่นบ่ กินขี้งัว
ไปตัว แล้วแล้วทั้งสวนใหญ่เพิ่น ยามเฮาเลาะเฮาอ้อมหดสวนมันก็สิได้ชุ่ม เด้อ